นี้ผมก็เลยมีโอกาสได้มาลอง ZX8 ไว้เนื่องจากว่าตอนนี้พี่นะครับ ก็มีความคิดว่าอยากจะแปลงเป็น ZX8 เหมือนกันแต่เรายังไม่รู้ว่า feeling การขับขี่เป็นยัง อันนี้นะ
No fake love, I want the real stuff. Everybody listen up.
อ่ะโอเคนะผมก็กลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel tutaxa happy biker แล้วผมวันนี้ผมอยู่กับ ZX8 ครับผม เนื่องจากรถคันนี้นะครับ แปลงมาจาก Z800 ครับทุกคน วันนี้ผมก็เลยมา คือที่จริงผมมาขี่รถเล่นนะครับ อยู่สุวรรณภูมิบ้านเรานี่แหละ หรือว่าเรียกว่าอินเดียนะครับ ผมเป็นประเทศอินเดียที่บ้านเราเรียกเนาะ หลาย ๆ คนที่ติดตามอยู่น่าจะรู้ว่าประเทศอินเดียคืออะไรนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็เจอพี่น้ำนะครับ ที่สุวรรณภูมิ ครับผมอันนี้เป็นรถของพี่น้ำนะครับผม อันนี้พี่ซื้อมานานยังครับพี่
ปี 2015
ปีอ๋อซื้อมาแรก ๆ เลยใช่ไหมพี่
แรก
อันนี้พี่ซื้อสดเลยใช่ไหมหรือว่าอ๋อซื้อผ่อนเหมือนกัน
ดาวให้ดาว
ดาวมานะครับ เป็นรถ Z800 ปี 15 นะครับ ทุกคน และรถคันเนี้ย ก็พี่ซื้อมา อันนี้พี่ซื้อมาแปลงเนี่ย พี่ขี่เป็น Z800 แบบเป็น naked นานยังครับ ถึงจะมาแปลงเนี่ย
ประมาณตอนขับได้ประมาณ4 ปี
อ๋อ ถ้าโดยรวมแล้วผมก็ได้ถามพี่เขาแล้วครับ ก็ขับมาประมาณสัก 4 ปีได้นะครับทุกคนก็ เลยแปลงเป็น ZX8 วันนี้ผมก็เลยมีโอกาสได้มาลอง ZX8 ไว้ เนื่องจากว่าตอนนี้พี่นะครับ ก็มีความคิดว่าอยากจะแปลงเป็น ZX8 เหมือนกัน แต่เรายังไม่รู้ว่า feeling การขับขี่เป็นยังไง การโค้ง การเลี้ยว หรือว่าการหมอบ มันจะปวดหลังกว่าเดิมไหม หรือว่าแต่ที่จริงคำว่าปวดหลังกว่าเดิมไหมมันน่าจะอยู่กับการเราชินมากกว่า รถทุกคันก็มีสิทธิ์ปวดหลังได้ แต่ว่าถ้าเราชินแล้วมันก็อาจจะขับง่ายขึ้น แต่ตอนเนี้ย คือพี่อยากแปลง ก็เลยอยากรู้ว่าการ feeling การขับขี่เนี่ยมันจะเป็นยังไง วันนี้ก็เลยได้ขอพี่น้ำนะครับ ทุกคน ได้ยืมรถพี่เขาไปนะ โดยรวมแล้ว รถคันนี้ ก็ มีของแต่งไม่มาก ส่วนระบบก็เป็นระบบของ Z800 ไม่มี ABS ไม่มีอะไร ส่วนโช้คจับหน้านะครับนี่ เดี๋ยว เรื่องโช้คแล้วพี่ เดี๋ยวช่วยพี่ช่วยอธิบายผมให้ฟังหน่อย
อย่าง
อะไรนะครับ
โช้คเดิมทุกอย่าง
โช้คเดิมใช่ไหมครับ
ทุกอย่างเดิมยกเว้น fairing
อ๋อ ทุกอย่างเดิมยกเว้น fairing ส่วนตัวนี้แหละพี่ ตัวประกับแฮนด์เนี่ย ตัวจับแฮนด์เนี่ยมัน
แฮนด์ก็
ตัวฐานนี่ไม่ได้เปลี่ยนใช่ไหมหรือว่าเปลี่ยนไหม
ไม่ได้เปลี่ยนเปลี่ยนแต่แฮนด์เฉย
อ๋อ เปลี่ยนแค่แฮนด์เต็ม
เป็นของ ZX10 เหมือนกัน
ถ้าเล่นรูนี่เป็นรูอะไรพี่ของอะไร
ตอนเขาทำก็ไม่รู้ไม่แน่ใจ
เดี๋ยวนะ ถ้าเป็น Z800 มันจะขึ้น
แต่ตัวใหม่ที่เขาทำมามันทำดีกว่านี้ละไอ้ช่างที่แปลงให้เขาทำดีกว่านี้แล้วแหละไม่มีมองเห็นอย่างเงี้ยมี
ครับ ข้างหน้า นี่ครับก็จะเป็นข้างหน้าเป็น นี้ ไม่แข็งหรอกนิ่มกว่าของผมเยอะ ครับพี่นิ่มกว่าของผมเยอะ ก็ไม่มีอะไรมาก อันนี้เป็นแฟริ่ง ZX10 แท้นะครับทุกคนเป็นแฟริ่งแท้เลย เปลี่ยนมาทำทั้งหมดเบ็ดเสร็จพร้อมขี่ประมาณ 50,000 กว่านะพี่พร้อมสติกเกอร์ราคาอยู่ประมาณ 50,000 กว่า โอเคพี่เดี๋ยวน้องขอลองหน่อยนะ <laughs> ในการที่เราจะลองรถคนอื่นนะครับเราต้องคือผมก็ขอรับผิดชอบทุกอย่างนะครับที่จะเกิดขึ้น เพราะว่า ตอนเนี้ย กุญแจพี่เปิดง่ายกว่าผมเยอะเลยนะเปิดง่ายมาก เดี๋ยวนะน้ำหนักก็คือ Z800 ครับทุกคน มุมเดียว น้ำหนักก็คือ Z800 นะ ฮะ ไม่อยากคือแบบถามว่า มันจะแบบยังไงมันจะเพียวกว่าเดิมไหมอย่างเงี้ยเขาจะเรียกอะไรดีวะ แบบคล่องแคล่วคล่องแคล่ว <laughs> เขาเรียกอะไรมีอะไรไม่ขัดเนาะ โอเค ระยะหมอบ ถ้าถามว่ามันจะเหมือนระยะพวกไหนวะ650ปะ เดี๋ยวพี่ช่วยดันหน้าให้หน่อย <laughs> เดี๋ยว โอ้ได้พี่ได้โอเคระวังพี่ติดหลังเขาไปโอเค อ่ะ เสียงมันก็คือ Z800 feeling แต่หน้าผมรู้สึกได้ว่ามันหนัก หนักเล่นหน่วงเมอ เฮ้ย หนักนะ หรือคอมันอ่อนวะหรือผมปกติรถของผมเนี่ย เราจะใส่เป็นกันสะบัดวะ ทุกคน มันจะเป็นนงๆอ่ะ มันไม่ตรงว่ะ แต่คานนิ่มมากอะ เนี่ย มันจะเป็นนงๆว่ะทุกคน เดี๋ยวนะขอลองขี่แบบเร็วๆหน่อยแล้วกัน เนี่ย เฮ้ย แต่พอตัวรถออกความเร็วแล้วนะครับทุกคนผมรู้สึกว่ารถมันนิ่งเว้ย เราจะขี่เร็วไม่ได้เพราะไม่ใช่รถเรา สะบัดไหมหรอ อันนี้คือไม่มีกันสะบัดนะครับทุกคน เอาเป็นว่าถ้าช้ามันจะหนักกว่า Z800 นะ หนักกว่าคำว่าหนักนี่ก็คือจะเลี้ยวยากกว่าว่ะ ช้าๆเนี่ย คือรถมันจะไปเร็วมากนะ ผมว่าโอกาสรถสะบัดง่ายมากเลยว่ะ <laughs> แต่ถามว่าเวลาขี่นิ่งๆขี่เร็วๆมันนิ่งไหมนิ่งว่ะ ผม คือผมงงตรงนี้แหละ ไหนผมจะลองเลี้ยวตรงนี้ดูนะครับทุกคนมีรถข้างหลังไหมไม่มีนะ แต่ผมก็รู้สึกแปลกๆอยู่มัน เนี่ย ผมกลัวมันพับลงมากเลย
Always do it on my own, so I
เดี๋ยวเราเข้ามาตรงนี้ก่อน
And the only thing I
เนี่ยอยากเลี้ยวแบบไอระยะนี้ดู
Never give up, never slow till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act.
อะไรวะเนี่ย มาเดี๋ยวเรามาอธิบายกันสักหน่อย
Head up, staying strong, always moving on. Feel I don't
อ่ะ เอาเป็นว่าผมว่ามันหนัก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 มากๆเลยทุกคน
No regrets, live with every breath.
แต่ว่า feeling การขี่แบบเวลาความเร็วอ่ะ คือผมเคยขี่ ZX10 เนาะถ้าเทียบกับ ZX10 แล้ว ZX10 มันจะเบามากเลย มันจะไม่หน่วง คือมันไม่มีความหน่วงแขนเราอ่ะ แต่ตัวเนี้ยเวลาแบบเราเลี้ยวเนี่ยมัน ขี่ช้าๆเงี้ยเหมือนมันหน่วง แต่เวลาเราเปิดตัวไปแล้วมันก็เบาดีนะ มันก็เหมือนเราขี่รถปกตินึกไหมเหมือนเราขี่แบบเป็นปกติท่าตัวปกติ อ่ะ ตอนนี้มันน่าจะเป็นคำตัดสินของผมได้แล้วว่าผมจะทำต่อไหมหรือว่าไม่ทำหรือว่าชอบไหม แต่โดยรวมดีครับรวมดีดีดี ก็โอเคนะครับผม คือมันอยู่ที่ความชอบของบุคคลด้วย อ่ะ คือเราจะทำมันแล้วเราต้องยอมรับในข้อเสียของมัน และทุกอย่างที่มีข้อเสียมันก็ต้องมีข้อดีครับทุกคน มาเนี่ยเดี๋ยวผมจะเลี้ยวแบบนี้ให้ดู อันนี้คือเลี้ยวแบบสั้นๆนะ มันก็เลี้ยวได้นะ แต่คือมันหน่วงอ่ะ มันกลายเป็นสปอร์ตไปแล้วทุกคนคือแบบไม่ต้องเลี้ยวรถก็ได้ คือเอนตัวไปเลยรถมันจะไปเองอ่ะ แต่มันหนักมากเลยเพราะเราหักเลี้ยวมันก็เลี้ยวแต่เวลาเราขี่ตรงเนี่ยผมขี่ให้ดู อันนี้นะ เวลาเราขี่ตรงมันก็ตรงอยู่นะทุกคน มันก็เหมือน Z800 แหละ มัน <laughs> ก็คือ Z800 อยู่ดีแหละ มันจะมีความหนักอยู่ มันจะลำบากตอนเลี้ยวอยู่ แต่การเลี้ยว มันก็ลำบากกว่าแบบเป็น naked นะครับผมเอาตรงๆเลย อันนี้พูดตามความจริง เวลาเลี้ยวลำบากกว่า naked นะครับผม ถามว่าถ้าเทียบนะครับก็ประมาณ โอ้ 70% เลยนะ ประมาณ 70% นะครับทุกคน ระบบเลี้ยว ประมาณ 70% นะครับทุกคน คือมันหนัก แต่เวลาออกตัวไปแล้วก็เบาเบาเบาจริงๆ คือพอขี่ Z800 เป็น naked มันจะรู้สึกเหมือนแบบว่ามีอะไรมาต้านลมอย่างเงี้ยนึกออกไหม แต่ตัวเนี้ยมันแปลงมาแล้วมันก็ขึ้น คือมันขึ้นหัวมาเลย ที่จริงผมอยากซัดยาวๆให้ดูนะ แต่มันไม่ใช่รถเราทุกคน อีกอย่างผมก็แบบว่าน้ำมันพี่เขาจะหมดด้วย มี2ขีด น้ำมัน Z800 มันก็ค่อนข้างที่จะกินนะ แต่หล่อไหม หล่อไหมถ้าแบบมุมกล้องผมว่ามันหล่อนะถ้าขี่สมมติเป็นสปอร์ตนะทุกคน อ๋อ หนักอ่ะ หนักจริง เออหนักว่ะหนักว่ะหรือว่ามันอยู่ที่คนทำวะผมอันนี้ผมไม่รู้นะ อันนี้คือผมอธิบายตามที่ผมขี่ครับทุกคนคือมันหนักจริงๆหนักหนักหนัก โดยรวมแล้วหนัก ทำไมมันหน่วงเงี้ย อืม หนักอยู่นะเนาะ โอ้อันนี้คือมัน คือจังหวะที่เลี้ยวอ่ะเวลาช้าๆน่ะหนักแต่เวลาขี่ออกแบบเหมือนเราไปทริปไกลๆเงี้ยเวลาเราไปแล้วมันก็โอเคนะปกติแล้วก็ผมความรู้สึกคือผมไม่ได้ขี่เร็วอะไรนะเมื่อกี้ความรู้สึกมัน smooth กว่าแบบ Z800 ที่แบบเป็น naked smooth ยังไงก็คือตัวนั้นมันจะลมอัดหน้าใช่ไหมอัดตัวแต่ตัวเนี้ยมันจะนิ่งเลย <coughs> อืม แต่ก็อย่างว่าข้อดีข้อเสียของมันเนี่ยที่เราทำมันก็มีของมันอยู่แล้วแต่ตัวเนี้ย หรือว่าผมขี่ใส่กันสะบัดวะพี่มันจะเกี่ยวกันไหม แต่ที่จริงผมว่าพี่สามารถตั้งคอเพิ่มได้อีกนะ
พี่นึกว่ามันต้องแปลง ใส่
อ๋อถ้าปรับคอคือต้องแปลงเพิ่ม
แปลง
ถ้าเราติดกันสะบัดได้ไหมพี่
ได้
เออผมว่าถ้าเราติดกันสะบัดมันอาจจะเพิ่มความแบบเวลาเพราะว่าเวลาที่ผมเลี้ยวผมรู้สึกแบบ มันมาอย่างนี้เลย ถ้าขี่ช้าๆนี่แบบยิ่งต้องระวังเข้าไปอีก
เอาโค้งยิ่งหนัก
ใช่ครับ หนักจริง <coughs> อ่า ก็สรุปได้ว่าเวลาเราขี่เร็วครับตัวมันก็โอเค คือจะเลี้ยวอะไรก็ปกติ เอ้ยทำไมไปคันคันคอวะแปลกๆนะเนี่ย <coughs> เอาไอเฉยทุกคน ก็สรุปได้ตามนั้นนะ ขี่เร็ว smooth ขี่ช้า จะรู้สึกหนักๆเวลาเลี้ยวหนักมากเลยเมื่อกี้คือหนักหนักจริงๆอยู่ดีผมไอเป็นไงไม่รู้เนี่ยไอนะเนี่ย
หน้า
ใช่ครับน้ำหนักเพิ่มเยอะมาก คือรู้สึกได้เลยเวลา ปึ๊บ
ตัวเราจากที่เราต้องก้มลงมาสูงแล้ว
ใช่ครับ อืม หนักไม่ใช่จริงๆหนักหนักเวลาเลี้ยวหนัก พี่ก็รู้สึกได้ใช่ไหมเวลาขับอืม โอ้ทุกคนทำไมพี่ไอวะ พี่เป็นไรเนี่ยร้องไห้แล้ว ทุกคนเคยเป็นไหมครับ ขี่รถอยู่ดีๆร้องไห้แม่ง ไม่เข้าตา โอ๊ย เดี๋ยวจะหาว่าลอกเลียนแบบคอนเทนต์เขา มันเข้าตาจริงแหละ อ่ะเราออกนอกเรื่องแล้ว ก็สรุปว่าแปลงหนักครับทุกคน หนักหนักหนักจริง แต่ที่จริงมันก็ไม่แน่นะมีส่วนเพราะว่ารถผมมันติดกันสะบัด และผมสามารถตั้งเนินได้ มันก็อาจจะทำให้ปกติ แต่ของพี่เขาไม่ได้ติดกันสะบัด มันเลยดูหนักๆอ่ะ โอเค สำหรับวันนี้นะครับผมยังไงก็ ฝากไว้เป็นข้อคิดแล้วกัน การแปลงรถ ผมก็พูดตามความจริงแหละครับ พูดไปแบบที่ผมได้ขับ และอีกอย่างนี่คือเป็นครั้งแรกของผมด้วยครับทุกคน ครั้งแรกจริงที่ได้ขี่ ZX8 เนี่ย คือโดยรวมมันสวยมาก อ่ะ เดี๋ยวก่อนคลิปจบเราไปขอบคุณพี่เขาก่อนที่ให้ลองรถเนาะ พี่เขาจะเดินมาไหมเนี่ย อ่ะโอเคยังไงสำหรับวันนี้ผมต้องขอบคุณพี่มากนะครับ ที่ผมลองเนาะ อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ยังไงผมก็พูดตามความจริงนะพี่ว่าเป็นยังไงเนาะ พี่ไม่โกรธกันเนาะ
รถจอด
รถจอดใช่ อันนี้ก็รถจอดมานานด้วย โอเคพี่ขับรถดีๆนะครับ ขอบคุณมากครับที่น้องลองครับ อ่ะสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับทุกคน วันนี้ก็ขอบคุณครับ ไปแล้วพี่แฟนพี่ไปแล้วนู่นไปบีไปแล้วนู่น โอเคครับ ขอบคุณมากขับรถดีๆครับ ไปแล้วครับ เห็นไหมอันนี้คือโดยรวมทางตรงนะ โอ้โห